อ่านี่พาล่นนะครับ
Nope.
อะไรล่ะมาวงมาแวะอะไรล่ะ มาวงมาแวะอะไรกับกูล่ะ ยากูเยอะกูไม่กลัวหรอก กูดึงยาวเลยอย่างเงี้ย กูดึงยาวเลยล่ะ อะไร
Nope.
ช่วยนิพาไป ไปช่วยนิพาไป
Nope. Nope.
อะไร มาวงมาแวะอะไร อะไร
Nope.
อ่าโดนสักทีนึงแล้วอ่ะ อืมกินน้ำยาวเลยอย่างเงี้ย กินน้ำแล้ววิ่ง วิ่งพามึงยาวเลยอย่างเงี้ย